สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ แล้วก็น้องๆ ชาว Facebook และ Social Cam ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ มีหลายคนเลยถามเพียวมาว่าเพียวใช้ครีมอะไรถึงหน้าใสนะครับ วันนี้เพียวก็จะมาแนะนำสิ่งที่ดีให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว Facebook และ Social Cam ได้ฟังกันนะครับสำหรับครีมที่เพียวใช้คือ ZASS Crystal White Mask นะครับ เป็น mask หน้าแล้วก็นอนเลยนะครับ mask หน้านอนแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ล้าง ผลที่ได้ของมันก็คือทำให้หน้าขาวกระจ่างใส ลดจุดด่างดำตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะครับ เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย เดี๋ยวนี้เพียวจะลองใช้ให้ทุกคนดูกันละครับ เพียงแค่เรา เอา mask เนี่ยครับ เนื้อครีมจะเป็นเนื้อครีมขาวๆอย่างเงี้ยครับ ทาให้ทั่วใบหน้า หนาๆ พอกทั่วหน้าหนาๆครับ มันจะช่วย ทำให้หน้าเรากระจ่างใสเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะครับ ลดรอยลดรอยจุดด่างดำนะครับ เป็นครีมตัวเดียวที่เพียวใช้ทุกๆวันนะครับ เป็นประจำ ทาหนาๆนะครับ เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับ แค่เราทา ZASS Crystal White Mask นี้นะครับ ก็จะทำให้เราหน้าใส หน้ากระจ่างใสเหมือนดารา นะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่ง เคล็ดลับดีๆ ที่เพียวอยากจะมา ส่งต่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว Facebook แล้วก็ Social Cam ได้รู้กันนะครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับหน้าใสของเพียวนะครับ ถ้ายังไงแล้ว ให้เพื่อนๆลอง หามาใช้นะครับ กับ ZASS Crystal White Mask ครับผม